โอเค โอเคค่ะ วันนี้นะคะ Ladda จะพามาเล่นสกีนะคะ จะพามาเล่นสกีนะคะ สกีที่นี่อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ อยู่ตรงเนี้ยมีดูค่ะ มีบริเวณที่กว้างมากนะคะ เห็นไหมคะ กว้างมาก แต่คนก็เริ่มทยอยมาก็ คนจะมาช้าๆค่ะ เพราะมันไม่ไกล นี่นี่ลุงถ่ายตัวนี้ ที่นี่มีนี่ snowman ด้วยค่ะ มีคนปั้นเป็นรูป snowman ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ เดี๋ยวจะพาเล่นไป เล่นก็ไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ก็จะพยายามนะคะ พยายามไถๆไปให้ดูนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ไปอยู่ไทยอ้วนขึ้นสี่กิโลค่ะ สี่กิโลเลย โอเค นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ snowman ค่ะ มีคนปั้นไว้หนึ่งตัวแล้วนะคะ ขาวเลย นี่ค่ะ ขาวสวยนะคะ สวยด้วยหิมะค่ะ สวยแต่หนาว แต่วันนี้พอทนได้ไม่หนาวเท่าไหร่ มีแดดรำไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ Ladda จะพามาเล่นสกีนะคะ เล่นก็ไม่เก่งนะคะ แต่ก็จะพยายามพาไปนะคะ ค่อยๆไปก่อนนะคะ เพื่อนๆเขายังไม่มากันค่ะ ต้องค่อยๆไปนะคะ เล่นสกีที่ในเมืองซึ่งไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ โอ้ยมันลื่นนะลุง เดี๋ยวต้องหัดเดินก่อนเนาะ เดินไปก่อนนะคะ อ๋อลุง ยังไม่เก่งเลยค่ะ มันไปยากอ่ะ มันไม่ใช่ง่ายนะคะ ต้องค่อยๆไปนะคะ
รองเท้าต้อง special ของเขานะคะ
โอ้ย ล้มแน่ๆ ต้องหัดเดินก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่เก่งนะคะ คนที่เขาเก่งเขาจะไปแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะคะ เราต้องค่อยๆไปก่อน
แค่ประคองตัวไม่ให้ล้มก็ยากแล้วนะคะเรา ไม้ที่ติดกับรองเท้ามันยาวค่ะ จึงทำให้เราจะล้มง่ายนะคะ ต้องระวังค่ะ
ไม่ได้เล่นมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ขาเจ็บก็ไม่ได้เล่นเลย
พามาหัดเล่นสกีค่ะ หัดนะคะ หัด
อุ้ยอุ้ยโอ้ไม่ใช่ยากแน่ๆไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ มันจะลื่นค่ะ มันจะล้มค่ะ หัดเดินให้ไวก่อนก็ได้นะคะ เล่นใหม่ๆก็ค่อยๆเดินไป หิมะสวยค่ะ แพนไปดูหิมะก็ได้เถอะ หิมะสวยนะคะ ขาวทั่วไปเมืองเลยค่ะ ออกกำลังไปในตัวนะคะ ไปไทยอ้วนขึ้นสี่กิโลค่ะ ได้เพื่อนลูกถ่ายให้ค่ะ นางเอกอุ้ยอุ้ยต้องอาศัยตามร่องนะคะร่องที่เขาทำไว้แต่ก่อนนี่มันจะไปง่ายนิดนึง โอ้ย
ลุกขึ้นไปต่อค่ะ
นี่ค่ะ มีเพื่อนแล้วค่ะ ดูเด็กน้อยยังเก่งกว่าเราค่ะ เรายังล้มเลยเมื่อกี้ เด็กน้อยยังเก่งนะคะ มีเพื่อนมาแล้ว แล้วฉันจะถอดรองเท้ายังไงล่ะเนี่ย อืมนู่นเด็กน้อยมันยังเก่งกว่าเราค่ะ ดูสิเนี่ย เราไม่ค่อยได้เล่นนะคะ หิมะขาวไปทั่วเมืองนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ที่เล่นหิมะในเมืองเลยค่ะ เล่นอ้อมไปได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ้อมไปได้ขาวทั่วไปหมดเลยค่ะ หิมะทั้งนั้นเลยค่ะ สาสวยนะคะ สวย ถ่ายเด็กน้อยก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮ โอ้ย เวลลิบาฟลิง ดูอาฟลิง ยายลำเล่ไปแล้ว ยาย โอ้ดูอาฟลิง เขาต้องเดินอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูมืออาชีพเขาเขาเป็นแล้ว ดูเด็กน้อยยังเก่งกว่าเราเลยนะคะ เห็นไหม เขาต้องเดินไป เราก็พยายามเดินแล้วเมื่อกี้หงายท้องไปเลยค่ะ อ่าเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะมีพาลูกมาออกกำลังกายนะคะ เล่นสกี เราไม่เก่งเราต้องเล่นบริเวณนี้ก่อนไปเข้าร่วมกับคนเก่งๆเขาไม่ได้ล่ะ ต้องค่อยๆฝึกต่อแตะไปค่ะ อ่า นี่เพื่อนลุงคนถ่ายรูปให้เพื่อนลุงค่ะ นี่ค่ะ นางเอก เอ็ม วี ฉัน <laughs> นางเอก นางเอก YouTube ฉันคนนี้ <laughs> เดี๋ยวหล่อนจะลองบ้างอ่ะ ใส่รองเท้าเธอต้องเอารองเท้ามา นี่ค่ะ มีมาอีกคนนึงแล้วค่ะ เขาไปกันได้ไวๆเลยค่ะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยเรายังไม่เก่ง ถูกแล้วถูกแล้วอัดแล้วนู่น ดูเขาไปกันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยค่ะ เขาเก่งนะคะ เขามาบ่อย เราปีละหนค่ะ นานๆมาที ไม่ติดอะเธอ
ไปต่อค่ะเรา
เราต้องหัดเดินก่อนค่ะ เพราะเมื่อกี้ล้มไปแล้วหนึ่งทีหัว หัวดีหัวไปแตก ค่อยๆไปนะคะ ก็ได้อยู่ โอ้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 เขาเดินไวก็ได้กันนะคะ ยังดีเขาทำร่องไว้ให้ก่อน ไม่งั้นเราจะไปยากเลย โอ้ลุงลุงลุงโอ้ย
แค่ประคองตัวไม่ให้ล้มก็ดีถมแล้วค่ะเรา
ต้องประคองตัวให้อยู่นะคะ ขนาดมีไม้ช่วยแล้วนะคะ
เราหัดเล่นนะคะ
โหได้เหงื่อเลยค่ะ ร้อนเลยนะคะ เฮ้ย แล้วมัน ลุงปิดก่อนสิ นี่ค่ะ เห็นไหม เขาก็เดินอย่างนี้เลยค่ะ เขาเดินตัดไปได้เลย เพราะเขาชำนาญกันนะคะ เขามาบ่อยเห็นไหมคะ นู่นเขาไปแล้วหนึ่งคน พวกที่เขาเก่งๆ เขาจะไปสถานที่ที่เขา ที่เขาเล่นกันเป็นมืออาชีพ มันจะมีอีกที่หนึ่ง ไกลจากนี่หน่อยค่ะ ร้อยกว่าโล นี่เราอยู่ในเมืองเราเลย อ่ะ ตอนนี้เพื่อนลุงเราจะเล่นแล้วนะคะ เพื่อนลุงเราจะลองบ้าง อ่ะ มา ใส่ได้ไหมเธอ ต้องให้ฉันไปช่วยไหมอ่ะ ฉันยิ่งไม่ค่อยเก่งอยู่เธอเก่งกว่าฉันอีก เอาใส่ไปใส่ไป ค่อยๆ โอเคมา เพื่อนลุงเราเอาบ้างนะคะ เร็วเข้าแสงจะหมดแล้วหล่อน มาเลยมาเลย นี่ค่ะ มันจะเป็นร่อง เราต้องตามร่องเขาอย่างนี้แล้วมันจะง่ายขึ้น เอามา เดินไวนิดนึงก็ได้หล่อน นะ นี่หัดเดินค่ะ <laughs> เรามาหัดก่อน <laughs> วันนี้เรามาหัดนะคะ เขาเขาไปเขาจะต้องเอานี่ดันไปข้างหน้าลุง เอาไม้ดัน เราตัวเอาตัวดันไปข้างหน้า เอาไม้ค้ำแล้วดันมา เออ จะได้เป็นขึ้น ไม่ล้มนี่นะเก่งกว่าเราอีก นะคะ เรามาฝึก เรามาฝึกกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เก่งเราต้องมาฝึกกัน นี่ตามร่องเข้าไป มันจะมีร่องทำคนอื่นเข้าไปทำร่องไว้ให้เราสองร่องนี่ โอ๊ยหล่อนลืมปิดประตูนั่นน่ะ นู่นรถคันนู้นลืมปิดประตูอ่ะ โอ้ โอ้ตายแล้ว ลืมปิดไปเลยค่ะ ดูนั่น ลืมปิดประตูหลัง ไม่รู้เลยนั่นน่ะ ไปแล้ว โอ้ ใส่ไม้แล้วก็ลืมเลย เออ เพิ่งจะรู้นะ อ่า ไปไป เขาบอกต้องย่อเข่าลงนิดนึงแล้วมันจะเก่ง เออ หัวเข่าฉันย่อไม่ได้ไง เธอลองย่อไปสิ ย่อเข่าแล้วก็ดันไปข้างหน้าอ่ะ ไม้สองอันพร้อมกันน่ะ ดันไปน่ะลุง
โทษทีเธอเก่งกว่าฉันอีกอะ ไม่ล้มด้วย
เรามาหัดเดินกันค่ะ เพราะเรายังไม่เก่งนะคะ รู้หรือยังประตูลืมปิดนะไม่ลงมานะ เอาไว้นิดนึงจะได้เก่ง ไป เป็นเหมือนคนแก่มาหัดเดินกันเลยเรา <laughs> คนแก่มาหัดเดิน ย่องย่องกันเรา เพราะเรายังไม่เก่งนะคะ ดูสิ ถ้าใครเก่งก็ไปได้รอบนู่นเลยค่ะ ไปนู่นเลยนะคะ รอบไปโน่นเลย รอบไปโน่นเลย วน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  ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็วนกลับมาที่เดิมตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบริเวณที่เล่นสกีได้ใหญ่มากตรงนี้นะคะ
หลายกิโลค่ะ
อ่าเปิดอีกแล้วหล่อน ประตูหล่อนมีปัญหาแล้วแหละ เปิดเองอีกแล้ว ออโตเมติกอะ เก่งเก่งไม่ล้มอ่ะหล่อน หล่อนก็ไปอีกหน่อยสิ หล่อนไม่อ้วนหรอก เอายูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นกลับมาหารถเรา <laughs> ตอนยูเทิร์นนี่แหละจะล้ม <laughs> มันเป็นไม้นะคะ มันลำบากตอนเอาไปเอากลับนี่จะยากนิดนึง ไม้สกี
ไม้จะยาวค่ะ
ก้าวทีละก้าวหล่อน เออ <laughs> ฉันต้องล้มอีกต่างหาก แต่เธอไม่ล้มนี่มาเธอเก่งนี่ มามามา นี่แหละไม่อายใครเขาเรามาฝึกตอนไม่มีคนนี่แหละ อืม มาเร็วนิดนึงสิ เพิ่มกำลังหน่อย เพิ่มความเร็วหน่อย <laughs> คอนเทนต์ <laughs> มามามา เห็นไหม เห็นไหม เก่งนะหล่อนไม่ล้มเลยอ่ะ ไป ไปไปไป
เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนะ
ไป นี่ค่ะ ไม้มันของเรามีไม้ขนาดเล็กนะคะ บางคนจะไม้ใหญ่กว่านี้นะคะ อ่ะ เอาไป เห็นไหมนี่ค่ะลุงค่ะลุง ลุงไม่ล้ม คนที่เล่นเล่นล้อเลื่อนที่เมืองนั้นนะคะ ที่เขาลงคลิปให้ดูคนนี้ค่ะ เขาใจถึงคนนี้เขาลงคลิปที่เล่นล้อเลื่อนมาแต่ไกลร้องวีดวีดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาเก่งนะคะ
เรามาเอาเอามาสไลเดอร์
ค่ะ
เข้าไปดูคลิปลุงได้นะคะ ก่อนกลับเอาอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ
ต้องเดินไวเอาก่อนก็ได้ค่ะ เขาหัดใหม่ๆเขาจะเดินเอาอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไม่คล่อง คนที่เขาคล่องเขาจะไปปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย เรายังไม่เก่งเราก็ต้องไปแบบช้าๆ
ช้ายังล้มเลยนะคะ
โอ๊ยล่องหายลุง
พามาหัดเล่นสกีนะคะ
โอ้เหนื่อย เหนื่อยนะคะ ได้เหงื่อเลยทีเดียวค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อย เธอไปข้างหน้าฉันไปหล่อนฉันจะปิดคลิป โอ้ยเหนื่อย ได้เหงื่อได้เหงื่อ ไปข้างหน้าลูก ฉันเธอไปอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวฉันจะไปอีกหน่อยฉันก็พอแล้วฉันเหนื่อย เดี๋ยวให้เธอเล่น เหนื่อยนะคะ ได้แรงทีเดียว ฮะ <laughs>
ร้อนเลยนะคะ
คนเก่งเขาจะไปแบบไวนะคะ เราไปแบบประคองตัวไม่ให้ล้มก็ยังโอเคแล้วค่ะ ยังพออยู่ได้ นี่ก็ล้มไปหนึ่งทีนะคะ อ้าว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพามาเล่นสกีนะคะ ก็เหนื่อยค่ะ ได้เหงื่อทีเดียวเชียว แต่เรายังไม่เก่ง ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ.